空中戦なら負けないぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ ตามสัญญาครับก็คือเมื่อมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะ ผมก็จะมาอัดคลิปเพิ่มครับ แน่นอนตามหน้าปกเลย Dream Fest ประจำเดือนนี้ครับ ได้ออกมาแล้วนะฮะ ก็ตามผลโหวตประเทศไทยนะฮะ สรุปแล้วนะครับ ไม่ใช่ชไนไม่ใช่ทุกตัวแต่เป็นแฝดทาจิบานะนะฮะ เป็นผู้ชนะครับ <laughs> ก็ว่าทำไมมันเอาท่ามาขายนะฮะ สำหรับแฝดทาจิบานะนะครับ จะมาเป็น Dream Fest ครับ ประจำเดือน 11 ให้เดือน 10 นะฮะ ปลายเดือน 10 นะครับ โดยตู้นะครับจะมาในวันที่ 31 หรือวันจันทร์นะฮะ ไม่ใช่วันศุกร์นะครับ มาวันที่ 31 นะฮะ มีเวลาอีก 4 วันกว่าๆเนาะสำหรับการเตรียมดรีมบอลมันจะไปพอได้ยังไงว่า 4 วันเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครเล่นทีม All Japan นะครับ หรือทีมญี่ปุ่นล้วนนะฮะ น่าจะถูกใจกันพอสมควร แม้ว่าทีมญี่ปุ่นล้วนนะครับ จะเน้นไปทาง debuff ก็ตามนะฮะ แฝดนะฮะ แฝดนรกครับ ถามว่าแฝดมันออกมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ มันก็นู่นแหละ 13 เดือนที่แล้วนะฮะสำหรับแฝด รอบนี้มาเป็น G23 นะครับ ไม่ใช่ RS นะฮะ เพราะว่าแฝดไม่มีเวอร์ชัน RS อยู่แล้ว และก็ไม่ใช่ขับสโมสรด้วย เคาน์เตอร์ยากแน่นอนนะฮะ มาครับไปดู spoil ความสามารถแฝดทั้ง 2 ตัวนะครับ พี่น้องคาจิบานะนะฮะ ใน Discord ครับ นี่นะฮะ มาซาโอะคาจิบานะและคาซุโอะ คาจิบานะนะครับ All Japan G23 นะฮะ จะมาใน Dream Fest นะฮะ ยังไม่รู้สีนะฮะ ยังไม่รู้สีเนื่องจากว่า HA ของมันเนี่ย มันเป็น บวกบอล 6% เป็นสายบอล 6% นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันคือ ผู้เล่นญี่ปุ่น 2 ตัวเนาะ ปกติมันจะบอกสีบ้าง อันนี้ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้สีจริงๆครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็นสายยิงครับ แฝดสายยิงนะครับ และแฝดก็เป็น very good high กับ low ball ด้วย มันจะบวกความสามารถการยิงลูกกลางอากาศเนี่ย 5% ตลอดเวลานะฮะ เมื่อก่อนมัน 20% เลยนะ ความจริงมันคือ 5% นะครับสำหรับ very good แล้วก็ good คือ 2.5% มาดูท่าใหม่ครับ Final Skylab Hurricane นะครับท่าที่ยิงแล้วเจ็บใช่ไหม แรง 550 force ครับ ตัวนี้มาซาโอะนะฮะ มาซาโอะนะครับ มี passive zone ครับ ก็เหมือนเคียวงะนั่นแหละ คือเวลาใกล้หมดแล้วก็จะโหด HA มีอะไรบ้าง สำหรับ HA ของมาซาโอะนะฮะ มีบอลครับ 6% นะฮะ Enhanced Special Skill Combination Skill ก็คือเพิ่มความแรงนะฮะ ของ skill ประสานทุกแบบนะครับ ก็คือต้องเป็นใช้ท่าที่ใช้ร่วมกับคนอื่นเนาะท่าคู่อะไรพวกเนี้ย มันจะบวกความแรงตลอดเวลาครับ บล็อกท่าคู่ต่อสู้1ท่านะฮะ แล้วก็กันการบล็อกท่าด้วย สุดท้ายครับ High Ball Request ก็คือเรียกบอลสูงนะฮะ หมายความว่ารับบอลในกรอบเขตโทษจะเป็นบอลสูงแน่นอน ตัวนี้นะครับไม่มีความสามารถเพิ่มเติมด้านการป้องกันเลย แต่รู้สึกว่าจะมีท่าป้องกันประสานอยู่ใช่ไหม อาจจะหายากสักหน่อยไม่รู้จะมาขายหรือไม่ ยิงอ่ะมันเป็นสายยิงแน่นอนคุณดูมันบิ้วมาสิ ท่าใหม่เป็นท่าบอลสูงนะฮะ แรง 550 ครับ แล้วก็เก่งท้ายเกมนะฮะ มีบวกพลังท่าประสาน แล้วก็มีการบล็อกท่าซึ่งเหมาะกับไอ้พวกสายนี่ด้วย สายกลางอากาศอยู่แล้ว มีบล็อกท่าด้วย แล้วก็มีล็อกบอลสูงด้วย ก็บอล 6% นะฮะ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้เป็นสายมาซาโอะนะฮะ เป็นสาย late game นะฮะ เรามาดูคาซุโอะกันบ้างคนพี่ใช่ไหมฮะ คาซุโอะ ท่าเดียวกันครับ Final Skylab Hurricane ค่าบอลสูงแรง 550 ฟอร์ครับ ตัวนี้ครับเป็นสายต้นเกมครับ มี Passive Full Body Stand นะฮะ ก็คือเมื่อ Stamina เหลือเยอะนะฮะ ท่าไม้ตายก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้ครับ บอลเหมือนกันฮะ 6% ครับ Hotline มิซากิฮะ เมื่อได้รับบอลจากมิซากิจะเก่งจะแรงขึ้นว่างั้น แต่ว่ามิซากิตัวโหดเนี่ย ตัวที่มันเป็น playmaker pure ๆเนี่ยมันไม่มีนะ ไอ้สีเขียวก็ไม่ได้และสีแดงมันก็ไม่ไหว ส่วน debuff เนี่ยมันก็พลังไม่สุดอยู่ดี แล้วก็มี block killer นะครับ สามารถยิงฝ่าบล็อกได้ง่ายนะฮะ แล้วก็มีการบล็อกท่านะฮะ และ high ball request ล็อกบอลสูงนะฮะ ก็ passive แตกต่างกันนะฮะ แต่ง่ายๆก็คือสายโยนหวดนั่นแหละ แม้ passive จะแตกต่างนะฮะ ตัวหนึ่งเป็นต้นเกม ตัวหนึ่งเป็นท้ายเกม แล้วก็ passive อื่นๆเนี่ย มีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะฮะ แต่ก็เนี่ย หวดยืนยิง ไม่รู้ว่าจะบ่อหรือเปล่าไม่รู้ว่าเกมรับมันจะใช้ได้หรือเปล่า โดยเฉพาะคาซึโอะที่เป็นต้นเกมเนี่ยมันเกมรับไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าแม้ว่าถ้ามันมีค่าเกมรับและ FBS จะช่วยได้นะฮะแต่เมื่อคุณเป็นสายยิงอ่ะคุณก็ไม่ควรใช้ stamina พร่ำเพรื่อเนาะ ส่วนมาซาโอะเนี่ย ถ้าจะเล่นเกมรับได้ก็ต้องใช้ท่ารับประสานนะฮะ เก่งหรือไม่เก่ง น่าจะแตกทุกตัวอยู่แล้ว น่าจะแหกทุกตัวนะครับขนาด victorino ยังแหกนะฮะ น่าจะยิงแหกกันหมดครับต่อมาครับมาดูตัวปรับความสามารถนะครับ 2DC สุดเก่าแก่นะครับพี่น้องชมิดนะฮะ และ DC victorino นะฮะไม่ใช่ victorino ปาสคาวนะฮะปาสคาวสีเขียวนะฮะก็ปรับ น่าจะเป็นเดือนหน้านั่นแหละแต่ช่วงไหนของเดือนต้องรอดูอีกทีนะฮะ ถ้าไม่ใช่ดีมเฟสเนี่ยมันน่าจะปรับช่วงครึ่งเดือนแรกนะ ทั้ง2ตัวมาวันที่31นะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เขาก็มีอธิบายแหละแต่ผมก็อธิบายไปหมดแล้วเนาะตัวนี้มันเป็นสาย late game นะฮะ เขาบอกว่ามันจะ สู้ได้ดีกับซีโน่หรือว่า muller นะครับเพราะว่าซีโน่มันฆ่าลูกบอลบนพื้นเนาะไอ้พวกนี้มันเป็นสายกลางอากาศ ส่วน muller นะฮะ มันเป็นสายท่าต่างชาตินะฮะตัวพวกนี้มันเป็นญี่ปุ่นเนาะ แต่ผมถามทีเถอะ ปัจจุบันเนี่ย ไอ้พวกซีโน่ไอ้พวก muller เนี่ยมันไม่แตกเลยฮะ มันแหกนะครับมันก็เละเหมือนกันน่ะ แล้วมี2ตัวนี้เข้ามาอีกผมบอกเลย เรียบร้อยหมดแล้วมันเป็นสาย G23 มองไปที่เอสปาด้านะฮะเอสปาด้าก็ค่าขับสโมสรนะฮะเพราะฉะนั้น ตัวนี้มันก็ฆ่าอยู่ดีซึ่งเอสปาด้าเนี่ยมันไม่ต้องถึงซีโน่มันตายตั้งแต่มันไม่ต้องถึงไอ้พวก พี่น้องนี่หรอก มันตายตั้งแต่ roberto เดือนที่แล้วแล้ว ตายไปนานแล้วฮะสำหรับ เอสปาด้านะ ส่วน muller กับซีโน่ใครคิดว่าเอ้ยกองหน้าสีแดง <coughs> muller จะเซฟได้ไม่นะ <coughs> แตกคือกัน muller นะฮะโดน victorino นะครับยิงก็แหกเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ว่า muller จะคงกระพันนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพแล้วกัน จะได้ชัดเจนกันไปเลยนะฮะ นี่ฮะไปออนไลน์มา muller กับวิกตอร์นะฮะ วิกตอร์บอล54นะฮะ muller บอล55มากกว่านะครับและ victorino ที่ผมใช้นะครับ ลงแผนกำลังกายด้วยไม่ใช่แผน attack นะฮะ ไม่ได้มีฮอตไลน์จากเปเป้ด้วยนะฮะก็คือเลี้ยงเข้ามายิงเอง ถามว่าแตกไหม จะไปเหลือแล้วครับเนี่ย คีเท่ากันเปอร์เซ็นต์มากกว่าโดนไป 60% แล้วฮะโอ้โหวิกตอร์ <laughs> จูบโกด้วยมึง <laughs> เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมีไอ้สองแฝดนี่ก็แหกได้ แล้วก็ถ้าใครมี ตัวละครอย่าง victorino นาตูเลซ่า roberto อยู่แล้วนะฮะผมว่า ลองดูความสามารถอีกทีแล้วกันถ้ามันไม่เข้าทีมคุณนะก็ลองตัดใจข้ามไป มันไม่ได้บอกนะฮะว่ามาตู้คู่หรือมาตู้เดียวมา double ตู้หรือเปล่า มันไม่ได้บอกผมไปดูใน Discord เขาก็เถียงกันนะฮะ เนี่ยไอ้3ตัวนี้เนี่ย ผมลง rank Gold นะฮะผมใช้โกบวก0เนี่ยผมยังชนะเลย เพราะว่าโกแบบไหนก็แตกทางนั้นไอ้3ตัวเนี้ยแตกหมดครับยิ่งมีเปเป้คอยยืนเชียร์นะฮะยิ่งดูเรื่องครับ31นะฮะ31สำหรับพี่แฝดแล้วผมจะเปิดไหมแน่นอนว่าตู้ไอดีนี้นะฮะ rank พรีเมียมเท่าไหร่วะ ขาด100อ่ะผมอาจจะเปิดแค่100เดียวนะฮะผมไม่เปิดเยอะ แต่ผมรอดูสีของ พี่น้องทาจิบานะก่อนผมอาจจะเอาพี่น้องทาจิบานะนะฮะไป mix อยู่ในตัว debuff เนื่องจากมันเป็นบอล 6% นะมันก็ไม่ได้ทุเรศเกินมันก็เหมือนกับบวก3ลบ3มาแหละ อาจจะเอาไป mix ในนั้นนะเพราะว่าทีม debuff อะตัวญี่ปุ่นมันเยอะ ส่วนทีมนี้จะลงตรงไหนอะ ผมไม่รู้นะว่าทาจิบานะเล่นกองหน้าได้ไหม เพราะทาจิบานะตำแหน่งพื้นฐานคือ AMDM แต่ก็มีเวอร์ชั่นกองหน้าด้วย แต่ถ้าเกิดตัวมันเล่นกองหน้าไม่ได้ก็ไม่มีค่าจะเปิดนะฮะมันก็ต้องเล่นได้ และถ้าเกิดมันเล่นได้นะฮะ อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นสายยืนยิง มันก็ต้องลงกองหน้าผมไม่มีที่ให้มันในทีมนี้แน่นอนฮะ ไม่มีครับ ผมพอใจกับ victorino กับนาตูเลซ่าอยู่แล้วนะฮะสำหรับนาตูเลซ่าก็ยิงซีโน่แหกกระจุยนะครับ ยิงเป็นลูก corner นะฮะขนาดยูจินะครับพลังเต็มๆนะครับโอกาสบล็อกนาตูเลซ่าได้แค่ 12% นะฮะโอ้โห <laughs> สีแดงนั่นนะ <laughs> ABS ด้วย แตกนะครับ ลายบล็อกโหดมากนะฮะและ roberto ก็ยังยิงไกลดีเสมอ ไม่มีความจำเป็นที่ผมจะเปิดนะฮะแต่ต้องหา ID มาเปิดแน่นอนครับ ก็แน่นอนนะฮะว่า ถ้ามันมาเป็น2ตู้นะครับคำนวณดรีมบอลให้ดีใกล้ครบรอบแล้วนะฮะอีกเดือนเดียวและที่สำคัญครับ ก็คือตู้มันอยู่ยาว7วันเหมือนเดิมฮะถ้ามาวันที่31ก็น่าจะออกวันที่6วันที่7นั่นแหละ ดีบอลไม่พอจริงๆหรือยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆนะฮะ ก็รอตอนตู้ใกล้ๆออกก็ได้เผื่อจะมีข่าวตู้อื่นเข้ามาเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหรือไลฟ์ถัดไปนะฮะ สายยากจนก็ใช้ victorino ไป โหดดี ส่วนใครเป็นสายญี่ปุ่นเพียวและมี dream ball พอ ก็ลองดูนะฮะ 8ทาจิบานะนะฮะ น่าจะโหดแน่นอนครับ เรื่องการยิงนะฮะ วอต550 แล้วก็เป็น very good high ball นะฮะ บวก 5% ตลอดเวลาอีก ไปแล้วครับ ไว้เจอกันนะฮะ